สวัสดีค่ะ
โศก
สวัสดีวันปีใหม่นะคะ วันนี้เรามี
แก่กรรมการของเขาเลย
ไหว้พระสวดมนต์ใหญ่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ วันนี้อยู่ที่ เขาอยู่ไสเกาะ <laughs> เขาอยู่หนองหงส์ค่ะพี่น้อง พี่น้องได้บุญนำกันเด้อไหว้พระต้อนรับปีใหม่ กับวันแรกของปีค่ะทุกคน วันนี้เริ่มทำการแสดงสามทุ่มนะคะ ทุกคนจนฮอดสอดแจ้ง เอ่อมีร่วมบุญกับทางวัดบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าถ้าจำบ่ผิด <laughs> พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อต้อนรับปีใหม่ด้วยกันค่ะ
จักรยาน
วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเริ่มต้น
ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยจักรยานออกไปแล้ว
ปีด้วยกัน ก่อนทำการแสดงเราก็จะไหว้พระสวดมนต์ทุกวันค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เป็นไหว้พระต้อนรับปีใหม่มื้อแรกของปี พี่บอยก็จะพาเราสวดมนต์ไหว้พระอย่างนี้เป็นประจำนะคะ วันนี้ก็จะสวดบทใหญ่สวด
ท่านผู้โชคดีนะคะคุณพ่อ
เอ่อชัยมงคลคาถานะคะ พี่น้องก็ได้บุญนำกันหลายๆเด้อค่ะ